หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีโยธาสถาปัตยกรรม ออกแบบเขียนแบบ สร้างตึกสร้างสะพานสร้างถนน คืองานของเราครับ
การก่อสร้างอาคารในปัจจุบันต้องอาศัยรูปแบบที่ชัดเจน เพื่อที่จะกำหนดรายละเอียดในด้านสถาปัตยกรรม งานโครงสร้าง เทคนิคการทำงาน และรวมถึงราคาที่จะนำไปสู่ความต้องการของเจ้าของอาคารนั้นได้ ในงานก่อสร้างอาคารทุกประเภทจำเป็นต้องมีบุคลากรในการบริหารงาน และควบคุมหน้างาน เพื่อให้งานนั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ ภายใต้ขอบเขตของเวลา คุณภาพ รวมถึงงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด
สาขาเรามีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และยินดีต้อนรับนักศึกษาที่มีความสนใจครับผม จากรากฐานสู่นวัตกรรม
ถ้าคุณชอบทำกิจกรรม ชอบถ่ายภาพ ชอบออกแบบกราฟิก ผลิตนวัตกรรมเจ๋งๆต้องที่นี่เลยค่ะ สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลมีเดีย เราจะปลุกความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณ จะทำยังไงกันนั้น ไปดูกันเลย มาดูวิชาที่น่าสนใจกันดีกว่า วิชาที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบ เช่น การออกแบบอินโฟกราฟิก โมชั่นกราฟิก คาแรคเตอร์ดีไซน์ สื่อสิ่งพิมพ์ กราฟิกเคลื่อนไหว และสื่อผสม การออกแบบและสร้างภาพสามมิติ การถ่ายภาพและตัดต่อวิดีโอ ทำกิจกรรมเพื่อสร้างรายได้จากผู้ประกอบการภายนอก รออะไรอยู่ล่ะคะ จัดเต็มขนาดนี้เรียนที่นี่จะไม่เทพได้ยังไง มาสร้างอนาคตไปด้วยกันกับสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลมีเดีย แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ หลักสูตรนะคะ เทคโนโลยีบัณฑิตนะคะทรบนะคะ เรียนทั้งหมด 4 ปีนะคะ ประกอบด้วย 2 แขนงนะคะ คือ 1. แขนงเทคโนโลยีไฟฟ้านะคะ 2. แขนงเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
และอาชีพที่น้องๆสามารถเรียนจบแล้วไปประกอบอาชีพได้นะครับ 1. เป็นนักเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ฝ่ายช่างบำรุงนะครับ อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม 2. สามารถรับราชการในหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจได้นะครับ 3. สามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวในด้าน ระบบเทคโนโลยีไฟฟ้าในอาคารนะครับ เราก็ขอเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้านะครับ ร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมว่าที่เซฟตี้เกมครับ
ดิฉันว่าที่ Safety Cream ค่ะ
พวกเรานักศึกษาสาขาชีวนามัยและความปลอดภัย
Occupational Health and Safety คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าสาขาของเรานะคะ เรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง
นั่นสิครับ เราเรียนอะไรกันบ้างครับว่าที่เซฟตี้ครีม
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับสาขาเรานะคะ มีวิชาที่น่าสนใจเยอะแยะเลยใช่ไหมคะนนท์
ใช่แล้วครับ เช่น วิชาความปลอดภัยในสถานประกอบการ วิชาการป้องกันและระงับอัคคีภัย ซึ่งวิชานี้ผมชอบมากๆเลยครับ ได้ใช้ถังดับเพลิงด้วย
นอกจากนี้ยังมีวิชาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น วิชาการเฝ้าระวังโรคจากการทำงาน และที่เจ๋งสุดๆไปเลย คือวิชาการวิเคราะห์ด้านสุขศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
จริงด้วยครับ วิชานี้มีแลบให้ลองใช้เครื่องมือเต็มไปหมดเลย
น้องๆ เห็นไหมคะว่าสาขาที่พี่เรียนน่าเรียนขนาดไหน
เยี่ยมไปเลยครับ อย่างนี้ต้องมาเรียนแล้ว
ถ้าคุณชอบทางด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการผลิต
เพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับการจัดการการผลิตสมัยใหม่
ระบบควบคุมการผลิตแบบอัตโนมัติ
เทคโนโลยีเครื่องจักรกลอัตโนมัติ
การวางแผนและควบคุมการผลิต
ปฏิบัติการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน
การออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์
การเขียนแบบอุตสาหกรรม
การเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์
การออกแบบและวางผังโรงงาน
การเขียนแบบชิ้นส่วนประกอบเครื่องจักร
และหลักการออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ค่ะ เราใช้ระยะเวลาในการเรียน 4 ปี
ดังนั้นเพื่อนๆที่สนใจสามารถสร้างอนาคตได้ที่สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการผลิต